สวัสดีครับ นี่ปรับหน้านะครับ ปรับระดับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่แปลงนี่ บิ้งนี่นะครับผมนี่ ปรับเกียร์ได้ระดับแล้วนะครับ มานี่ ต่อไป นะครับ ต่อไปก็คือ สีเฮ็ดให้มันเป็น บิ้งเดียวกันนะครับผม นะขั้นหน้าขั้นหน้าขั้นนี้นะครับผมเสียวออก นี่ครับบัดนี้ เสียวขั้นหน้าออก เพื่อที่สีมันเป็นบิ้งเดียวกันเลยครับนี่ให้ใหญ่ๆเนี่ยให้เดียวนี่ ให้มันเฮ็ดเป็นให้เดียวแล้วก็ เนื้อที่ก็สิประมาณหาไร่เลยบาดนี้ นะครับ เวลาเกี่ยวเขานะครับเวลาเกี่ยวเขาเวลาไถก็สิได้ง่ายขึ้นนะครับบาดนี้ นี่ กำลังเริ่มดำเนินการแล้วครับบาดนี้ นี่แหละครับเริ่มเอาข้างหน้าออก ให้มันได้ระดับ อ่าบิ้งนี่นะครับข้างหน้าเนี่ยเอาออก ลอกดินออกนะครับมันก็สิประมาณระดับนี้แล้วความลึก ความลึก เอาออกไปจนฮอดพุ่นละ นะครับ ดินมองสิไปเทก็หลายอยู่ เราเฮ็ดไปตลอดพุ่นละครับเว้นแต่ว่ามันเบิดถ้าเบิดแล้วก็จังค่อย อ่าถ้า มันบ่มีหม่องทิ่มดินแล้วนะ จังค่อยปั้นข้างหน้าไว้นะครับ โอ้ลมก็แห้งพี่น้อง ช่วงนี้ก็หน้าหนาวเนาะ เริ่มหน้าหนาวแล้วนะครับลมก็จะแห้งอย่างน้อย เข้าสู่หน้าหนาวออกหน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้งนะครับผม หน้าร้อน นี่ครับจับระดับนะครับผม ตักดินมาเปิดนาออกจากน้อยจับระดับ รถดำก็ ใส่ดินเขามาเรื่อยเหลืออยู่บ่กี่เที่ยวนะครับเนี่ย เหลืออยู่บ่หลายเที่ยวดอกก็สิเต็มแล้วนะประมาณยี่สิบเที่ยว นะครับหม่องนี้ แต่ว่าดินดินในไหนาส่วนที่เหลือนี่ก็สิ มีหม่องไปเทอีกอยู่ครับเพิ่นสิถมที่อีกหลายอยู่นะครับ เอาไปใส่ในหมู่บ้านพุ่นละ เหลืออีกหลายอยู่นะครับ เหลืออีกหลายร้อยเที่ยวนะครับ เนี่ยครับเปิดดินเปิดข้างหน้าออกจับระดับนะจับระดับพื้น นะครับ จะระดับพื้นให้ได้ระดับเดียวกันกับ บิ่งนั่นนะครับผมนี่ เฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง อ่า ระดับก็สิประมาณนี้นะครับผม พี่น้องเบิ่งนะครับผมเป็นไงคือว่า นะครับ นี่ นี่ครับระดับ นะ ระดับที่ไล่ไปไว้จับไปไว้ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ